สวัสดียามสายๆนะครับ วันนี้ก็มาเก็บยางพารานะครับ ช่วงนี้ราคายางกำลังพุ่งนะครับ อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยยัง ยี่สิบสาม บาท ยี่สิบสี่ บาท แต่ว่าวันนี้นะครับ วันนี้วันอังคารเนี่ยก็พุ่งขึ้นถึงราคา ยี่สิบห้า บาทกันเลยนะครับ แล้วที่อื่นเนี่ย สามสิบ กว่าบาทแล้ว โอ้อิจฉามากนะครับ อิจฉาที่อื่นนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องทำใจนะครับ แล้วแต่พื้นที่นะครับว่าที่ไหนจะได้ราคาเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ยังดีที่มี ยางขายนะครับ เพราะว่าเราใช้ตัวของอะมิโนพลัสนะครับในการบำรุงมาโดยตลอด เดี๋ยวพาไปดูยางนะครับ ว่าวันนี้เราจะได้ได้ยางมากน้อยสักเท่าไหร่นะครับ นี่วันนี้ยางเต็มรถเลย นะครับ ยางใครไม่ออกก็ช่าง แต่ว่ายางที่นี่ออกตลอด นะครับ <laughs> เอ่อก็อยู่ที่การบำรุงครับ ใบไม่มีก็ช่างนะครับ แต่ว่าเราก็ออกเพราะว่าเราได้รับสารอาหารเป็นประจำนะครับ ก็ทำให้สามารถที่จะสร้างน้ำยางให้กับเราได้ตลอด แล้วก็ตัวของอะมิโนพลัสนะครับของเราจะมีตัวของคลอโรฟิลด้วยนะครับกรดอะมิโนเนี่ยช่วยสร้างคลอโรฟิลให้เขาเนี่ย ใบเขาแก่เร็วเห็นไหมครับ ขึ้นมาแป๊บเดียวใบแก่แล้วนะครับ ขนาดเราไม่เคยปิดหน้ายางเลยนะครับกรีดผ่าแล้งตลอด แต่ทำไมใบมันถึงเขียวแบบนี้นะครับ เพราะว่าเราก็ได้ใช้วิธีการบำรุงโดยตัวของอะมิโนพลัสมาโดยตลอดนะครับ ก็ทำให้เราได้น้ำยางด้วย แล้วก็ได้ต้นยางกลับมานะครับ สร้างความสมบูรณ์ให้กับต้นยางด้วยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะสร้างรายได้แบบนี้ นะครับ ไม่ต้องกรีด ไม่ต้องพักนะครับ ผ่าแรงได้เลยนะครับ